ก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยว
ครับก็ขอความสุขสวัสดีอีกครั้งครับผม
เราถามเรียกว่าสปเขาต้องทำ
สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ผมได้อัดคลิป ต่อจากคลิปที่ไปทำบุญ
ไหนล่ะลุงพลอ่ะ อ๋อ
ฌาปนกิจศพของคุณโยมสำลีเพชรสงครามครับผมเนาะวันนี้ก็มีการ เก็บอัฐินะของคุณโยมสำลีเพชรสงครามหลังจากที่ ประชุมเพลิงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับวันนี้ก็ผมคลิปนี้ก็ถ่ายมานานแล้วนะครับนะเกือบจะพอเดือนแล้วนะครับเนาะถ่ายตั้งแต่วันที่1นะครับเนาะวันที่1วันนี้ก็วันที่25แล้วนะครับเนาะครึ่งเดือนกว่านะครับใน20กว่าวันครับ25 วันครับผมวันนี้ก็คือการเก็บอัฐิเป็นวิธีกรรมหนึ่งในการที่ผมจะถ่ายคลิปให้
โอ้ไฟมันไม่ดับดี ทำไงเนี่ย
ท่านดูว่าการเก็บอัฐิ ของชาวภาคตะวันออกนะครับเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้วันนี้ก็คือนายสมหมายคือลูกชายคนที่3ของคุณโยมสำลีเพชรสงครามนะครับ ก็เป็นทั้งสปเองเลยนะครับเนาะ เป็นสัปเหร่อเองครับเป็นสปเองที่ทำหน้าที่มาคุยเขาเรียกว่าเอาอัฐินะลงจาก
เนี่ยข้างล่างมันเต็มไปเลยอยู่เนี่ย
ให้ลงไปในช่องของอัฐิที่อยู่ด้านล่างครับผมอันนี้ก็คือวิธีการนะครับเนาะ
เห็นไหม เออ แล้วเขาออกหมดเลย
อันนี้คือโยมสมหมายนะครับเนาะ คือลูกชายของโยมสำลีคนที่3สมหมายเพชรสงครามนะครับมาทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่าความกตัญญูกตเวทิตาคุณนะครับ
สร้างเมื่อ 2549 สร้างเสร็จ
ครับเมรุที่สร้างตั้งแต่พ.ศ. 2549 นะครับเนาะสร้างเสร็จก็ 2551 ใช้เวลาก่อสร้าง2 ปีนะครับเนาะสำหรับเมรุวัดซับตะเมาครับผมเนาะ ครับหลังจากเคลียร์อัฐิลงมาเรียบร้อยแล้วด้านนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็สปจำเป็นนะครับอันนี้ก็เป็นญาติ ผู้พี่นะครับญาติผู้พี่ของคุณโยม
ของคุณแม่
สำลีนะครับก็มาทำหน้าที่เป็นสปนะครับเนาะเป็นสัปเหร่อตัวแทนนั่นก็จะมีการ
เพชรสงคราม
เขาเรียกว่าทำ ใส่อะไรใส่ตังนะครับเนาะ32 บาทคืออาการ32เองนะครับเนาะ วัดกินสะ32ให้เป็นหัวเป็นจมูกเป็นคางคิ้วปากแขนขาอะไรประมาณนั้นนะครับในความเชื่อนะครับเนาะ ในการทำอธิธาตุนะครับเขาเรียกว่าอธิธาตุในการครบ
แม่แต่งให้สวยก็ จะได้เกิดเป็นสวย
32 นะครับนะนี่ก็มี ลูกหลานๆนะครับเนาะญาติพี่น้องทั้งหมดนะครับที่จะ หลังจากที่ประชุมเพลิงตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็วันนี้ก็มีการเก็บกระดูกอัฐิและกระดูกตอนเช้าก็จะมีการตักบาตรทำบุญเป็นอนุเสร็จพิธีนะครับเนาะ
ไป
หลังจากที่เอาศพ ของคุณโยมสำลีเพชรสงครามเอาไว้
เรียนทางไหน
3 คืนแล้วกันนะครับเนาะ ครับหลังจากนั้นก็จะนิมนต์พระสี่รูปนะครับเนาะนิมนต์พระมาชักบังสกุลนะครับเนาะมีการชักบังสกุลก็เรียกว่าแปรธาตุนะครับเนาะ การแปรธาตุนะครับให้พระสี่รูปมีการชักบังสกุลตาย
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
ก็คือลูกๆหลานๆกันนะครับเนาะจะมา เก็บอัฐิเพื่อจะทำบุญกันเช้านี้นะครับเนาะ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
เลี้ยงพระเช้าก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีที่จะแยกย้ายกันไปทำภารกิจ
อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข่
ตางๆตามหน้าที่นะครับเนาะหลังจากที่เสียโยมแม่หรือโยม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
สำลีเพชรสงครามไปนะครับเนาะ
อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
ท่านอายุ 81 ปีนะครับเนาะถือว่า
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
ท่านก็เป็นมีหลายโรคนะครับประจำตัวนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือการชักบังสกุลตายนะครับเนาะ 3 จบเนาะเขาเรียกว่าชักบังสกุลตาย3จบ เสร็จแล้วก็จะเป็นการกลับ
เป็นตกตาย
หัวกลับหางครับเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าการอัฐินะครับเนาะเป็นการชักบังสกุลเป็นคือความเชื่อก็ว่าให้ไปเกิดใหม่นะครับเนาะ
ทำยังไงดีเราพาหันไหมไม่หันเนาะอยู่งี้นะ ได้โอเค
คือประมาณนั้นคือจะหันหัวไปทางทิศตะวันออกนะครับเนาะ
ยังกายโยปัทวิงอติเสตติ
อันนี้ก็พระก็จะสวด
จุโตอเปตวิญญาโนนิรัตตังวกริงครัง
อจิรังวัตยังกายโยเขาเรียกว่าชักบังสกุลเป็นนะครับเนาะ
ยังวัตยังกายโยปัทวิงอติเสตติ
คือให้ ไปเกิดในภพภูมิที่ดีประมาณนั้นนะครับเนาะสำหรับ
จุโตอเปตวิญญาโนนิรัตตังวกริงครัง
ในความเชื่อนะครับในความเชื่อก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับตั้งแต่โบราณนะครับ
อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอติเสตติ จุโตอเปตวิญญาโนนิรัตตังวกริงครัง
จะไปเกิดดีตายดีแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่กรรมนะครับเขาว่าอย่างนั้น <coughs> อันนี้คือ
สังขาราสันทาวิสังอนิติสังขาการังภเวสันโตสุราชาติปุณปุนังอาคารัง
การที่ อุทิศส่วนบุญกุศลนะครับเนาะเขาเรียกว่า ปัตตานุโมทนาบุญ ในการ เขาเรียกว่าอุทิศ ส่วนบุญกุศล
กาเปภาตุกาปัคคา
อันนี้ก็ เป็นการที่ทำสืบเนื่องกันมาตั้งแต่โบราณนะครับในการที่
สารกตังกิตัง
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะมีการสูญเสียไปก็จะต้องทำลักษณะนี้มีการถึงจะฝังก็มีการ เผาหรืออะไรก็มันก็จะต้องเก็บอัฐิลักษณะนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นก็ กรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลนะครับเนาะให้คุณโยมสำลีเพชรสงครามให้ไปสู่สุคติในบั้นปลายสุดท้ายในการที่จะเอาอัฐิไปประกอบ ใส่บรรจุภายในโกศ
นะครับเนาะ
ครับหลังจากนั้นก็ พระนะครับเนาะพวกผมก็มีหน้าที่ ทำเสร็จแล้วก็จะ เป็นการเก็บเขาเรียกว่าเก็บอัฐินะเลือกหาเก็บที่ อัฐิที่ว่าขาวๆกระดูกอะไรประมาณเก็บก่อนนะครับเนาะก็เอามาใส่แล้วมาล้างน้ำอะไรประมาณนั้นนะคือตาม ของโบราณนะครับเนาะพระให้พระเก็บก่อนอย่างละชิ้นสองชิ้นนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็ให้ลูกๆหลานๆเป็นคนที่เลือกเอาส่วนดีๆเก็บ คืออัฐินี้จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งสำหรับใส่โกศนะครับเนาะเพื่อจะบรรจุไว้ใน เขาเรียกว่ามี
เนาะกระดูกเขามาก
บรรจุในอัฐิหรือโกศเจดีย์อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะหลังจากนั้นที่เหลือเศษ เขาเรียกว่าอังคารเหลือเศษฝุ่นเถ้านี่ก็จะเอาไป ไม่ไปฝังก็ไปลอยนะครับเนาะไปลอยที่ทะเลหรือไปลอยที่ ใดที่หนึ่งนะใครที่มีฐานะดีหน่อยก็จะไปลอยที่ทะเลประมาณนั้นครับเนาะ
เนื้อฟันมีการ ทำเก็บอัฐิ
เพราะว่าการลอยอัฐิที่ทะเลเนี่ยต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากครับผมเนาะไหนจะจ้างเรือเข้าไปไหนจะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ความเชื่อความ
อะไรหลายอย่างครับผมเนาะที่จะไปลอยทะเลที่ลอยอังคาร
แต่นาสนา
ตามความเชื่อของเศรษฐีนะครับเนาะ
หมายได้สองอันเลย
ฟันเหรอ
หรือคนมีตังนะครับเนาะ
เอาหัวอยู่ทางโน้นเหรอ
ที่จะไปลอยอังคารประมาณนั้นนะครับเนาะสำหรับที่ไปลอยให้ อยู่ในให้อากาศที่เย็น
ไหนดูสิเดี๋ยวสิ
นี่
สบายประมาณนั้นนะครับเนาะอันนี้ก็คือฟันครับผมเนาะ
ตอนแรกก็ดึงออกมามันอยู่ถุงมือไม่ใช่หรือ หมุนมา เขากลับแล้วแล้วก็กลับไปนู่นอีก
ฟันของคุณโยม สำลีนี่
เก็บไว้ดีเก็บไว้ดี
โยมลีนี่รู้สึกว่า ท่านจะไม่มีฟันหักสักซี่เลยนะครับเนาะท่านอายุ81ปีนะครับเนาะ ฟันท่านจะไม่หักสักซี่เลยนะครับเพราะว่าท่านเคี้ยวหมากครับผม ท่านเคี้ยวหมากเนี่ยฟันท่านโอ้ยังเป็นนั่นอยู่เลยครับไม่คือไม่ไหม้นะครับคือไหม้อยู่แต่เป็น คือเห็นเป็นยวงออกมาเลยนะครับเนาะ สำหรับโยมแม่ผมก็ ไม่หักเหมือนกันครับของโยมแม่ผมที่เสียไปก็
ฉันเป็นคนเจอของแกของพี่หมายฉันเป็นคนเจอ
ฟันจะเป็นกระเบิกเป็นยวงเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็ลูกหลานก็อยากจะได้ฟันที่ คือไม่มีร่วงที่จะให้ญาติให้ลูกให้หลานเลยนะครับเนาะก็ต้องมาเอาที่เผานี่นะครับเพราะว่าฟันท่านไม่เคยร่วงไม่เคยหักสักซี่เลยนะครับเนาะ คือฟันแข็งแรงมากนะสำหรับฟันของโยมลีนะครับ
นี่ฟันเฟินยังเห็นอยู่เนาะ
โยมสำลีอันนี้ก็คือพี่สาวใหญ่นะครับเนาะพี่สาวใหญ่โยมเหมือนนะ ลูกสาวคนโตครับอันนี้คือฟันนะครับเนาะได้ทุกซี่เลยนะครับเนาะ
มันเคี้ยวหมากอะเนาะ
ได้คนละ 2-3 ซี่นะครับเนาะเพราะว่าฟันทั้งหมดมี32ซี่ คือไม่ร่วงสักซี่เลยครับผม ถือว่าแปลกนะครับเนาะถือว่าแปลก คนอายุ81ปีนี่โอ้โหฟันยังแข็งแรงอยู่ขนาดนี้ถือว่ายากมากเลยนะครับถึงจะเคี้ยวหมากขนาดไหนก็น่าจะหลุด
พอแบ่งให้เขาบางที
อันนี้ก็คือโยมหมากนะครับเนาะคือโยมดอกหมากคือลูกสาวคนที่สองนะครับเนาะ
คนอื่นโอ้ จะไป
ลูกคนข้างบนอันนั้นก็คือ
ไม่แห้งแล้ว
สวาดนะครับเนาะ คือสวาดลูกสาวคนที่
นะครับตอนนี้นะครับทางประธานนะครับ
สุดท้องนะครับ หลังจากนั้นก็เอาอัฐิมาเสร็จเรียบร้อยก็จะ
ก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับตั้งใจ
มีการสวดนะครับเนาะมีการสวด
ภาวนา
เขาเรียกว่าสวดยถาปินะครับเนาะหรือธรรมนิยามนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็จะ
ลูกๆและเต้าทุกคน
ทำบุญตักบาตรเป็นอันเสร็จพิธีนะครับเนาะสำหรับ
มาทุกคนก็ได้นะจุดธูปรอ
ทำบุญให้ ส่วนกุศลให้โยมสำลีเพชรสงครามนะครับเนาะ
ญาติแม่ยาย
โยมสำลีเพชรสงครามเนี่ยจะมีลูกทั้งหมด4คนนะครับอันนี้ก็คือคนโตนะคนโตก็คือคุณโยมเหมือนเนาะคุณโยมเหมือนเพชรสงคราม คนที่สองก็ โยมดอกหมากเพชรสงครามคนที่สามก็นายสมหมายเพชรสงครามครับนี่คือสมหมายกำลังบอกแม่จุดธูปอยู่นะครับคือจะรวมตัวทั้งหมดนะครับสำหรับลูก4คนครับเนาะ คนสุดท้องก็คือ คุณสวัสดเนาะโยมสวัสด เพชรสงครามครับเนาะนี่มาบอกกล่าวเล่าแจ้งให้ แม่มารับส่วนบุญส่วนกุศลว่าจะทำบุญที่ส่วน กุศลไปให้แล้วนั่นก็คือ ในหลักการในการอุทิศส่วนบุญกุศลนะครับเนาะเขาเรียกว่าความกตัญญูกตเวทิตาคุณนะครับเนาะสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
แล้วไปยืนใต้ <laughs>
นี่ก็ทำบุญอุทิศไปให้นะครับเนาะหลังจากนั้นก็จะ
ได้นอนตายตลอดนะ
เสร็จแล้วก็จะเอาอัฐิ ไปใส่ในโกศใน
พระพุทธเจ้า แล้วขอให้พร
เจดีย์อะไรก็ว่ากันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะในธาตุอะไรก็ว่ากันครับเนาะ
เรานะครับ ขอเรียนเชิญนี้
ครับอันนี้ก็หลังจากนั้นก็มรรคทายกนะครับเนาะคุณโยมเจียนนะครับเนาะคุณโยมเจียนก็จะได้กล่าวคำถวายเป็นมัตตกะภัตตาหารให้แก่พระสงฆ์นะครับเนาะ หลังจากที่ลูกๆหลานๆได้จุดธูปเทียนบูชาพระหรือบอกกล่าวเล่าแจ้ง
แก่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ผู้เป็นเขตเยี่ยม
มารับส่วนบุญกุศลแล้วก็จะเป็นการ
สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแด่บัณฑิตาประการต่อไปนี้คือ
มรรคทายก ผู้ใหญ่เจียนนะครับนะอดีตผู้ใหญ่บ้าน เป็นคนที่จะกล่าวคำถวาย
ให้อายุ ให้วนะให้สุขะให้พละและให้ปฏิภาณ
มัตตกะภัตตาหารให้แก่พระภิกษุสงฆ์สำหรับ
ผู้ให้ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย
เช้าวันนี้ เพื่อจะเป็นการเสร็จพิธีในการฌาปนกิจ
ท่านสาธุชนทั้งหลายรวมเท่านั้นเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายดังนั้น
เสร็จเรียบร้อยก็ในการทำบุญตักบาตร
ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายภัตตาหารมัตตกะภัตตาหาร
อัฐินะครับผม ครับก็ถือว่า ผมก็ได้ถ่ายคลิป2คลิปนะครับในการ
ให้เป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ไปร่วมงานในการฌาปนกิจของคุณโยมสำลีเพชรสงคราม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
หลังจากที่เป็นคนที่คุ้นเคยกันมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะครับเนาะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ผมเป็นเด็ก
นะโมตัสสะ
เป็นวัยรุ่นอยู่นะครับเนาะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
ตั้งแต่เป็นเด็กเป็น
สัมมาสัมพุทธัสสะ
หนุ่มๆอายุ 18 19 นะครับเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ท่านก็มาอยู่มาย้ายมาจากนครสวรรค์นะครับเนาะ มาทั้งโยมปูทานะครับเนาะผมก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเลยนะครับผมสำหรับพี่เขยผมก็เป็นพี่เป็นน้องครับผมเนาะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปะ สยัญชนะ สัมปันนัง
สำหรับ
สาลีนัง
ของคุณโยม
โภชนานัง
สำลีครับผม ครับหลังจากนั้นก็ได้ถวายภัตตาหารนะครับเนาะถวายมีการประเคนภัตตาหารผมก็ถ่ายเป็นช็อตๆไปนะครับเนาะภัตตาหาร
วิธีการ
หลังจากนั้นก็
ที่จะให้อนาคตดี
อันนี้ก็คือพิธีกรรมเขาเรียกว่าเป็นการที่กรวดน้ำนะครับเนาะเป็นการกรวดน้ำอุทิศให้คนตายประมาณนั้นนะครับ
คือ ยังไม่ให้ และอนาคตก็จะ
เป็นการเขาเรียกพาข้าว
นี้คือพระพุทธเจ้า
กรวดน้ำให้พาข้าวอะไรประมาณนั้นนะผมก็ไม่เข้าใจนะครับเนาะ
ตรัสเอาไว้ เรียกว่าพุทธ อุปาทาน
มีการสวดอันนี้ก็คือเจ้าอาวาสนะ ครับหลังจากนั้นก็มีการสัมโมทนียกถาก็ให้อาจารย์สมภพนะครับเนาะอาจารย์สมภพท่านก็เป็นพระมหานะครับเนาะมหาอาจารย์สมภพท่านก็กล่าวสัมโมทนียถา
อย่างที่ พระพุทธสูตรได้กล่าวแต่เช้า อเนกทาทิสังสารัง สันทาทิสังอเนทิสัง
ปิดท้ายรายการนะครับในการที่
เสร็จพิธีเนาะย่าสำลีเพชรสงครามไปแล้วไปดีแล้ว
อุทิศส่วนบุญกุศล สำหรับให้คุณโยมสำลีเพชรสงครามครับผมเนาะ ครับหลังจากนั้นพอเสร็จพิธีก็รับประทานอาหารกันนะครับเนาะรับประทานอาหารกันก็ถือว่าเป็นภาพที่
อ๋อกำลังรับประทานอาหารกัน
ปลื้มปิติยินดีมากในการทำภารกิจนี้นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ รวมญาติกันแล้วครับเนาะในการรับประทานอาหารหลังจากนั้นก็จะได้แยกย้ายกันไป
กินดีๆกินดีๆ ทุกช็อต
สำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ทุกช็อตทุกช็อต